สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วค่ะ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะใช้ศาสตร์ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่ชุดนี้มาดามซื้อมานานแล้วแต่ไม่ได้ใช้แทบจะไม่ได้ใช้เลยใช้ไปหนหนึ่งหรือสองหนเองเพราะว่าไพ่ค่อนข้างใหญ่มาก มือมาดามก็เล็กด้วย มันก็เลยทำให้จับไม่ถนัด แต่ว่าไพ่ชุดนี้บอกเลยว่ามันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งตรงที่เรียกว่าไพ่ไรเดอร์เวทโดยปกติแล้วจะมี 78 ใบ แต่ไพ่ชุดนี้มีถึง 94 ใบ จะเป็นไพ่บุคคลเนี่ยจะเบิ้ลเป็นสองภาพ อย่างเช่นว่า ถ้าเป็น ราชินีก็อาจจะเป็นราชินีที่เป็นผู้หญิงและราชินีที่เป็นผู้ชาย ถ้าเป็นราชาก็จะเป็นราชาผู้หญิงและราชาผู้ชาย คือจะเป็นราชาเหรียญราชาถ้วยราชาอะไรก็ตามจะซ้ำมันขึ้นอยู่กับเราจะนำมาพยากรณ์นะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งปีแรกนี้ ไพ่จะเล่าเรื่องบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรกนะคะ ใบแรกได้ High Priestess เขาบอกว่ามันยังมีอะไรความลับหรืออาจจะมีการแอบแอบหลบหลบทำอะไรแบบชนิดที่เรียกว่ายังไม่เปิดเผยนะคะ เป็นช่วงของการที่มีอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์หงุดหงิดง่าย น้อยใจง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแต่บางทีน้อยใจอาจจะไม่แสดงออก เป็นช่วงที่เก็บกดอารมณ์อยู่นะคะ มาดูว่า High Priestess จะบอกถึงเรื่องอะไรบ้าง ใบต่อมา Devil Devil ในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าผู้ที่เกิดวันเสาร์ รักคนรักใครเกลียดใครเป็นคนค่อนข้างรักแรงเกลียดแรงแล้วก็เป็นคนที่ไม่แสดงออกนะคะ แต่ถ้า Devil จะบ่งบอกถึงเรื่องการงานแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เอง ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณทำงานคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณทำโดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าเป็นผู้หญิงจะเอาจริงเอาจังมาก ช่วงนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เป็นช่วงของการที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นระวังเรื่องมือที่สามรักสามเศร้าจะเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะเกี่ยวกับด้านความรักมากมากกว่าเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงของการมีเสน่ห์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้หญิงเข้ามาเจาะแจ๊ะวุ่นวายเยอะแยะมากเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่า มีผู้ชายเข้า มาลุมชอบมาลุมรักเยอะต่อให้เรามีเจ้าของแล้วเขาก็ไม่สนใจนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า ใบต่อมานะคะ ใบต่อมาได้ เจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าเขาบอกถึงว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์เองมีภาวะของความเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าเจ็ดไม้เท้าบอกถึงว่า ในที่นี้เจ็ดไม้เท้าของไพ่ชุดนี้จะไม่เหมือนชุดอื่น ชุดอื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่ามีความเป็นผู้นำแต่เราสังเกตดูว่าเหมือนเป็นการแหกกฎบางสิ่งบางอย่างนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้น ใครที่เกิดวันเสาร์ไพ่โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรัก อย่าแหกกฎ นะคะ ต้องระมัดระวังจิตใจเราให้มากด้วย อย่าแหกกฎอย่าทำผิดนะ อย่าทำผิดศีลธรรมใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มันอาจจะมีการยั่วยุเกิดขึ้นตัวคุณเองอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับเราแล้วทำให้เราเกิดความหวั่นไหวขึ้นเนี่ย คนเราอ่ะมันเหมือนอะไรนะน้ำอย่างที่เขาบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน หัวใจคนเราก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปลองนะ อย่าไปลองเล่นกับความรู้สึกของคน เดี๋ยวเราจะถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูต่อว่าใบต่อมาได้อะไรได้ The Fool The Fool ในที่นี้เขาบอกว่า สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เองเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ อาจจะแบบว่าอุ๊ยเจออะไรที่ท้าทายอยากจะลองเล่นดู มาดามไม่ได้ว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ บางคนเขาหนักแน่นก็มีแต่บางคนที่รักสนุกอยากชอบ เจอความท้าทาย เจอความแปลกใหม่ ทั้งๆที่ตัวเรามีคู่อยู่แล้วก็จริงอะแต่เราก็เจออะไรที่มันแปลกใหม่ เราก็เริ่มสนใจ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งปีแรกคุณโดดเด่นเรื่องความรักมากจริงๆ แล้วก็จะเจอความรักที่แบบว่าเรียกว่า ทดลองคบกันยังไม่ได้จริงจัง เป็นการคบกันแบบสนุกสนุก ลองไปลองมาลองเล่นๆ พูดคุยกันเล่นๆดู แล้วดูซิมันจะส่งผลอะไรให้คุณแต่ต้องบอกก่อนนะ มันมีดีวิลมานะ คุณไปลองทดลองคบกับเขา เขาไม่ปล่อยง่ายๆนะ เพราะว่าคุณจะเจอคนที่เรียกว่าขี้หึงขี้หวงรักแรงเกลียดแรงเกิดขึ้น คือไม่สนใจด้วยต่อให้คุณมีคู่ครองแล้ว เขาจะเอาสักอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะ ใบต่อมานะคะขออภัยนะ มาดามสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการไปผ่าตาแล้ว ใบต่อมาได้ judgment judgment เขาบอกว่าทำอะไรให้ ตรงไปตรงมาอย่าออกนอกลู่นอกทาง เพราะว่าการกระทำของคุณจะส่งผลทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ด้วยเช่นกัน แต่เมื่อไรที่ใครที่เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวแล้วคุณไม่โต้ตอบ คุณจะมีชื่อเสียงไปในทิศทางที่ดีว่าคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่น รักครอบครัวเป็นคนที่ซื่อสัตย์แต่เมื่อไหร่ที่คุณหวั่นไหวตามบอกได้เลยว่า ก็จะมีชื่อเสียตามมาเลยทีเดียวนะคะ ในนี้เขาขึ้นอยู่นะ เพราะว่า judgment เป็นการตัดสินจากคำพูดของคนอื่น คนอาจจะเอาไปพูด เอาไปนินทาใส่ร้ายป้ายสีใส่สีตีไข่ ให้มันเกิดความสนุกเกิดความสะใจพูดแล้วแบบว่าต้องให้มันเกิดอรรถรสถ้าให้มันเกิดอรรถรสก็ต้องพูดให้มันแบบว่าเวอร์วังอลังการเข้าไว้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังเรื่องความรักให้มากๆ เรื่องอารมณ์ของตัวเองให้มากๆ คุณเป็นคนพูดเก่งคุยเก่ง ระวังการที่เรียกว่า คำพูดคำจาของคุณ มันทำให้คนที่อยู่ด้วยใกล้ๆรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าคุณเป็นคนคุยสนุกเข้ากับคนได้ง่ายเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นคนที่อะไรอ่ะไปไหนไปกันถึงไหนถึงกันนะคะ อ่ะมาดูต่อว่าไพ่จะเล่าเรื่องต่อว่าอะไรไพ่บอกว่าราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่คุยเก่ง พูดเก่งมีวาทศิลป์มีคำพูดที่หวานล้อมทำให้คุณเคลิ้มทำให้คุณหลงไหลไปแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในด้านการพูดอาจจะแบบว่าพูดจาค่อนข้างขี้อ้อนทำให้คนที่บางทีเขาอยู่ในกรอบนะเขาไม่แหกกฎนะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับครอบครัวนะเขายังจะสามารถแหกกฎออกมาได้จากคำพูดคำจาของคุณนะ ทีนี้มาดูต่อว่าใบต่อมาเป็นแฮงแมนเขาบอกว่าถ้าคุณ ไปเล่นกับไฟต้องบอกเลยผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าคุณไปเล่นกับไฟ ไฟอันเนี้ยไม่ยอมดับกับคุณง่ายๆนะเขาจะเกาะติดแล้วสลัดไม่หลุดนะเพราะฉะนั้นมาดามต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าคุณยังไม่มีครอบครัวเล่นไปเลยไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่เลิกลากับเราง่ายๆถึงแม้ตอนแรกอาจจะคิดว่าแค่ทดลองคบแต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเขาไม่ยอมเลิกลากับคุณง่ายๆนะเขาจะเกาะติดคุณเลยทีเดียวนะคะ ใบต่อมาได้ Lover ด้วยการที่ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนที่ปฏิเสธไม่ค่อยเป็นคุณขี้เกรงใจแล้วเขาก็จะมองว่าเหมือนคุณมีใจนะต้องบอกก่อนเลยว่าเหมือนคุณมีใจมันก็เลยทำให้ไม่ไปอุ๊ยทำไมวันเสาร์โดดเด่นเรื่องความรักมากมากเลยทีเดียวต้องบอกก่อนเลยนะว่ามากเลยทีเดียวเขาบอกว่าคุณมีความโดดเด่นอะโดดเด่นในทุกๆด้านในที่เนี้ยไพ่ The Star ขึ้นมาเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยอยู่นิ่งๆนะหยุดทบทวน สิ่งที่มันผิดถูกด้วยนะคะมันถึงจะทำให้คุณอะความรักของคุณเดินทางไปในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าคุณยังไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะต้องย้ำเลยนะว่าถ้าคุณมีคู่แล้วเนี่ยมันจะส่งผลทำให้คุณอะเป็น Wheel of Fortune คือเรื่องเล็กๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มันจะบานปลายใหญ่โตสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ มันจะส่งผลทำให้ลายหกไม้เท้าหกไม้เท้าก็หมายถึงการที่เรียกว่า คู่ครองของคุณ อาจที่จะไปจากชีวิตคุณได้นะคะเขาอาจจะไม่ทนเขาอาจที่จะ รู้สึก น้อยใจเสียใจกับการกระทำของคุณอาจจะมีการพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นนะเพื่อให้คุณเนี่ยเลือกในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจทำอยู่หรือคุณทำแอบทำอะไรอยู่ ดูใบต่อมาใบสุดท้าย Magician Magician เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีเสน่ห์เรื่องการพูดจริงๆในช่วงของครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนผู้ที่เกิดวันเสาร์ระวังเรื่องความรักให้มากๆเป็นช่วงมีเสน่ห์แรงจริงๆคำพูดคำจาอะไรพูดแล้วแลดูน่าฟังไปซะหมดเลยพูดแล้วแลดูเป็นว่าไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตาม ดูแล้วมันดูแบบดูน่าฟัง ดูแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ว่าจะพูดอะไรดูมีเสน่ห์ดูน่าฟังดูน่าเชื่อถือ ทำให้มีคนติดทำให้มีคนชอบอาทีนี้มาดามจะมาสรุปสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ ในเมื่อเปิดไพ่ครบแล้วเรามาตีเรื่องการงานกันก่อนถ้า การงานในช่วงของเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะมีงานใหม่นะคะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่งานท้าทายความสามารถเข้ามาอาจจะเป็นงานที่คุณทำให้คุณต้องคิดฉีกแปลกแหวกแนวออกไปคุณต้องคิดอะไรนอกกรอบนะ แล้วงานของคุณเนี่ยเป็นงานที่ท้าทายความสามารถจากการคิดนอกกรอบของคุณที่จะส่งผลทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงได้ในช่วงของเดือนมีนาเมษานะคะจะไปส่งผลให้เดือนมีนาเมษาคุณมีชื่อเสียงคุณมีคนรู้จักเยอะขึ้น แล้วก็ ในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยบอกได้เลยว่า ชื่อเสียงของคุณจะทำให้คนเนี่ยติดนะคะใครที่เลื่อมใสใครที่ศรัทธาคุณหรือใครที่เขาคิดว่าอย่างคุณไปเสนอโปรเจกต์อะไรก็ตามเขาไม่ไปไหนเขาไม่เปลี่ยนใจจากคุณแน่นอนนะคะในเรื่องด้านหน้าที่การงานพอมาพฤษภามิถุนาเขาบอกว่าพฤษภามิถุนาเนี่ยงานเนี่ยคุณอาจจะทำมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันและเป็นงานที่คุณชื่นชอบด้วยเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีความโดดเด่นทางด้านหน้าที่การงานแต่เขาเตือนให้คุณกระตือรือร้นหน่อยนะอาจจะแบบบางทีก็มีการขี้เกียจเกิดขึ้นขยันเป็นพักๆเกิดขึ้นได้มีโอกาสเติบโตขยับขยายนะคะขยับขยายสาขาหรืออาจจะขยับขยายให้ธุรกิจของเราเนี่ยใหญ่โตขึ้นมากกว่าเดิมใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ของการขยับขยายในช่วง พฤษภามิถุนายนนะคะ มีโอกาสที่เขาเรียกว่า เป็นการที่ทำให้งานเราอ่ะคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรเร็วนะคะแล้วคนเชื่อถือคุณดังนั้นงานของคุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลมีคนรู้จักเยอะขึ้นส่งผลทำให้คุณได้มีชื่อเสียงและได้ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานแต่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการเงิน ในนี้ที่ขึ้นมายังไม่มีไพ่เงินขึ้นมาเลยนะสำหรับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะแต่เรื่องไพ่งานน่ะขึ้นมาแน่นอนเพราะฉะนั้นงานดีแต่การเงินอาจจะยังไม่อาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะในช่วงต้นปีมีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างสูงหมดไปกับการเดินทางหมดไปกับยวดยานพาหนะหรือหมดไปกับคนรักนะคะหมดไปกับสิ่งที่เราชอบก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ใช้จ่ายควรระมัดระวังต้องแยกแยะให้เป็นไม่งั้นคุณมีเกณฑ์ของการเป็นหนี้สินนอกระบบได้สำหรับบางคนที่ไม่ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักอย่างที่บอกไปในตอนต้นแล้วถ้าคนโสดนะโอเคเลยคุณมีเสน่ห์มาก คุณมีคนเข้ามาแน่นอน แต่เป็นการคบกันแบบทดลองคบนะ ไปต่อกันได้ก็ไปไปต่อไม่ไหวก็แยกย้าย แต่ในที่เนี้ยคนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นคนขี้หึงขี้หวง หรือถ้าเขาไม่ใช่คนขี้หึงขี้หวงตัวคุณเองก็จะขี้หึงขี้หวง เกาะติดหนึบไม่ยอมปล่อยเขานะคะ หรือเราอาจจะเจอคนที่เกาะเราแบบเป็นปลิงเลยติดหนึบไม่ยอมปล่อยเราไม่ยอมเลิกลาจากเราง่ายๆทั้งๆที่เราก็คิดว่าจะลองคบดูก่อน แต่เรามีความรู้สึกว่ามันไปต่อกันไม่ได้ แต่เขาไม่ยอมปล่อยเราล่ะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีๆสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์คนโสดนะ เวลาที่จะรักใครชอบใครหรือมีคนเข้ามาพิจารณาให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจ ประกาศตัวชัดเจนว่าเรากับเขาคือแฟนกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำตัวชัดเจนปุ๊บ คุณก็เหมือนกับติดอยู่ในบ่วงของเขาละ เลิกก็เลิกไม่ได้ เบื่อก็เบื่อ แต่จะเลิกก็เลิกไม่ได้ ปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ออกก็เกรงใจเขา เพราะเราไปแสดงท่าทีให้เขาว่ารู้ว่าเราสนใจเขาไปแล้วนะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วอย่างมาดามพูดไปตอนต้น ให้ระมัดระวังเลย คุณจะถึงขั้นแหกกฎของตัวเองที่ว่าเคยซื่อสัตย์เคยรักเดียวใจเดียว ถ้าคุณไม่เข้มแข็งพอคุณอาจจะแหกกฎออกมานะคะ เรียกว่าแล้วทำให้มัน ความรักมันเกิดการร้าวฉานเกิดขึ้นได้นะคะ มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพระวังโรคอ้วนนะคะ ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือด แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันต่ำนะคะ เลือดน้อยออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ ตื่นเช้ามาบ้านหมุนวินเวียนศีรษะเกิดขึ้นได้แต่อุบัติเหตุไม่มีนะคะ อาจจะเป็นโรคเจ็บป่วยตามวัย โชคลาภมาดูถึงเรื่องโชคลาภเขาบอกว่าโชคลาภที่เป็นลาภลอยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอย่าไปหวัง เพราะว่าช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ฮอตมากเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภสัตว์สองเท้าซะมากกว่านะคะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ